ครับ ข้อแรกนะครับ ก็โจทย์ที่ผมได้รับก็คือ อาจารย์ให้มาเขียนโปรแกรม ที่ทำงาน delay 2 millisec นะครับ ส่วนหน้าตาของ โปรแกรมข้อแรกก็ประมาณนี้เลยครับ ก็ผลที่ได้จากโปรแกรมของผมนะครับ ก็จะอยู่ที่ 2004 ก็จะใกล้เคียง 2 millisec ที่ โจทย์ที่อาจารย์ให้มาครับ
เป็น lab 2 ที่ต่อยอดมาจาก lab 1 นะครับ เริ่มตั้งแต่ว่าเป็น โจทย์คือ ทำ1 cycle เท่ากับ2 KHz นะครับ ก็เลย2 KHz นี่แปลงเป็น nanosec จะเท่ากับ 8,000 cycle เท่ากับ 500 nanosec เมื่อแบ่งครึ่งแล้วก็เป็นประมาณ 250 nanosec นะครับ ส่วนบรรทัดแรกนี่คือการ set bit ที่ pin ที่ 0 นะครับ ให้เป็น 1 จองไว้ว่าใช้ช่องนี้นะครับ หลังจากนั้นก็ทำการให้พอร์ต C pin ที่ 0 เนี่ย ทำงานเซตให้เป็น 1 นะครับ แล้วก็เรียกเป็น delay delay จะเท่ากับ นี่ครับ200 250 nanosec ประมาณครับ 4,000 เคาน์เตอร์ครับ cycle นะครับผม หลังจากนั้นเราก็ทำการ call delay ต่อไปทำการแบบว่า clear bit ให้เป็น 0 นะครับ ที่พอร์ตช่องเดิมนะครับ แล้วก็นับเป็น1 cycle แล้วก็ call delay อีกรอบหนึ่ง ก็จะกลายเป็น1 cycle พอดี1 wave จะเท่ากับ 8,000 cycle หรือก็ใกล้เคียงก็ประมาณ เกือบ 500 microsec นะครับ ผลลัพธ์ก็จะได้ ประมาณนี้ครับ ส่วนของ เส้นสีเหลืองคือ เส้นที่ได้มาจาก pulse เส้นสีแดง เส้นสีชมพูนี้ได้มาจากการที่เขียนโปรแกรมนะครับ ซึ่งดูจากผลลัพธ์แล้วมีค่าใกล้เคียงกันมาก ซึ่งเราก็ตั้งไว้ที่ 2 KHz นะครับ ตัวนี้ ค่าใกล้เคียงกันมากนะครับ ขอบคุณครับ